เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆ สำหรับวงร็อกระดับตำนาน Slot Machine ล่าสุดเซอร์ไพรส์แฟนๆ เตรียมปล่อยเพลงใหม่สุดมัน แต่ชื่อสั้นๆว่ากำเนิด ที่กำลังจะปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังเร็วๆนี้ ซึ่งเพลงนี้ได้ปล่อยโปสเตอร์ออกมาในขณะที่นักร้องนำอย่างเฟิร์สได้ถอดหน้ากากเทพฮอรัสออกในรายการ The Masked Singer ทเวล ที่ทำเอาหลายๆ คนเซอร์ไพรส์ไปตามๆกัน เพราะเฟิร์สได้ใช้เทคนิคในการใช้เสียง เปลี่ยนลีลาในการร้องเพลง จนทุกคนต่างคาดเดาไม่ถูกว่าภายใต้หน้ากากเทพฮอรัสนั้นแท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ ส่งผลให้กระแสมาแรงจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียว หลังจากที่เฟิร์สถอดหน้ากากเทพฮอรัสเรียบร้อย สามหนุ่ม Slot Machine ก็ได้ปล่อยโปสเตอร์เพลงใหม่อย่างกำเนิด ที่กำลังจะปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันในเร็วๆนี้ ซึ่งโจทย์หลักของเพลงนี้คือ Slot Machine ได้รับหน้าที่ทำเพลงประกอบการถ่ายทอดสด การแข่งขันชกมวย ONE ลุมพินี ทัวร์นาเมนต์สำคัญของ ONE Championship โดยจะมีการถ่ายทอดสดไปกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก และเพลงนี้ยังได้แม็กทิติวัฒน์รองทอง ที่เคยโปรดิวเซอร์เพลงดังของ Slot Machine มาแล้ว เช่น ใจหนอใจ และ Free Fall กลับมานั่งแท่นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ให้อีกด้วยค่ะ